สวัสดีครับ วันนี้ HOMESMART มาแนะนำกระเบื้องปูสระน้ำนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะปูสระน้ำไม่ว่าจะเป็นบ้านโรงแรม และนี่คือขนาดของกระเบื้องปูสระน้ำนะครับ จะมีขนาดอยู่ที่สี่คูณสี่นิ้วนั่นเอง ใครที่ชอบแบบไหนก็สามารถเข้าไปเลือกได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีให้เลือกหลายสีมากหลายโทนเลย และนอกจากนี้นะครับสามารถใช้กับห้องครัวก็ได้ เพราะว่าแล้วแต่สไตล์การตกแต่งเลยนะครับ และกระเบื้องสีที่ยอดฮิตนะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่เคยเห็นกันก็จะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหม แต่วันเนี้ยผมมีแนะนำมาว่ามีสีอะไรบ้างที่ยอดฮิตในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่ครับจะเป็นโทนสีฟ้าอ่าโทนสีน้ำเงิน แล้วก็สังเกตรอยแตกของเขานะครับ นี่เขาจะแตกลายงาแบบสวยงามมาก หลักๆของเขานะจะทำจากกระเบื้องดินเผาเคลือบแก้วนะครับ นี่จะเกิดการแตกรอยงาแบบนี้ ซึ่งปัจจุบันแล้วใครสามารถใช้สีน้ำเงินก็สวยนะครับ หรือสีโทนออกสีเขียวมรกตหรือว่าโทนสีขาว ผมก็แนะนำเลย และนี่ก็คือสีเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับดูโทนสี ใครที่ชอบแบบสีไหนนะครับ ก็สามารถเอาไปเลือกให้เข้ากับสไตล์ของบ้านเราได้เลย หรือสไตล์โรงแรมที่เราต้องการตกแต่งได้เลยนะครับ และส่วนหลักๆที่ผมแนะนำก็จะเป็นโทนสีฟ้ากับน้ำเงิน เพราะว่าจะทำให้บ้านดูสดชื่นสระว่ายน้ำโรงแรมดูเรียบหรู และใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาที่ HOMESMART ได้เลยครับ homesmart dot me เราครบจบเรื่องบ้าน